กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มาพบกับข้าพเจ้าบ่าวสุบันบ้านนาเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้อง มาพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ บ้านๆคือเก่า ออกทุ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ตำหมากหุ่ง หุ่งเหิมพี่น้อง เผ็ดๆเลยมื้อนี้ ครบอายุเลยพริกมื้อนี้ แล้วก็สิมีปลาสลิดนำพี่น้อง บ่หลายดอก สองโตพอมื้อนี้ แล้วก็มีแคบหมูพร้อม อันนี้ก็แจ่วพี่น้อง อันนี้แจ่วเมื่อคืนได้ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ย กินได้คือเก่าน่ะ บ่เป็นหยัง เอ้า มาหยังมากมายพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ตามสเต็ป กะเด็กน้อยบ่ถึงอายุ 18 ปี ก็ควรแนะนำจากพ่อจากแม่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ก็กินได้อยู่ กินพอเป็นยานะพี่น้อง เอ้า มามากมาย บวกเดียวพี่น้อง พอมื้อนี้ ข้าวก็ซื้อเพิ่นมาพี่น้องมื้อนี้ ห่อ 5 บาท บ่นึ่งข้าว บ่มีเวลาดอกเมื่อยพี่น้อง จ้ำแจ่วก็มีหยัง เผ็ดคักนี่พี่น้องเอ้ย เผ็ดบักกอกนะ ผักคือเก่าพี่น้อง เก็บมาข้างหน้ามันเหี่ยว เหลือได้ประมาณ 10 กว่าดอกนะ กรอบดีเว้ยแคบหมู แคะกินยากเลยพี่น้อง นั่งตำหมากหุ่งแคะกินนำ โดนมื้อเด้พี่น้อง บ่ได้กิน กรอบดีพี่น้อง มันเหี่ยวอันนี้มันต้องเก็บตอนเช้าพี่น้อง ทีแรกว่าจะไปซื้อปลาหมึกมากินพี่น้อง ปลาหมึกบ่มีตัวงามกันเลย บ่มุมอาหารบ้านๆ เก่าเลยพี่น้อง อยากแบบหั่นสดๆ แล้วก็แช่แข็งแล้วมาเฮ็ดแจ่วเผ็ดๆ คุยกันพี่น้อง แซ่บ แซ่บเป็นพิเศษมาเลยพี่น้อง เห็นมันบ่กินโดนมือมั้ง ต้องปลาคุยกันเหรอพี่น้อง เป็นไงวะ เลี้ยงมือสิเลยพี่น้อง กรอบอยู่พี่น้อง คือจั่งกล่าวไปเมื่อคืนน่ะพี่น้อง สิบ่เฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณ 6 นาที 7 นาทีหั้นน่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าบ่เกิน 8 นาทีพี่น้อง อากาศที่เข้ากันดีพี่น้อง มากินกับป่นปลากดเนาะพี่น้อง พอดีกินพี่น้อง ปลาสลิด เค็มแล้วก็บ่จาง พอดี จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ข้างกันนี่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย สิบ่เฮ็ดคลิปยาว ประมาณ 6 นาที 7 นาที หรือว่า 8 นาทีประมาณนี้พี่น้อง เอาคลิปหน้าคลิปไหนค่อยว่ากันใหม่ สบายดี